วิธีนี้นะคะช่วยแก้ปัญหาข้าวที่เราเผลอหุงแฉะได้ดีเลยนะคะเคล็ดลับง่ายมากเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะมีวิธีแก้ปัญหาข้าวแฉะนะคะข้าวที่เราเผลอหุงแล้วมันแฉะนะคะด้วยเคล็ดลับง่ายๆค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะที่เราจะหุงข้าวเราก็จะต้องนำข้าวของเราเนี่ยไปซาวน้ำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะสักประมาณ 2-3 น้ำนะคะค่ะและนี่ก็คือข้าวที่ซาวน้ำเสร็จเรียบร้อยถัดไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำสะอาดนะคะลงไปหุงได้เลยค่ะปกติการหุงข้าวเนี่ย น้ำนะคะเลยมา1ข้อมือข้าวก็จะพอดีเนาะแต่วันนี้แค่เลจะให้เลยข้อมือมาเพราะว่าต้องการจะทำให้ข้าวของเราแฉะนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็เช็ดก้นหม้อให้แห้งค่ะก่อนที่จะนำไปหุงนะคะแล้วก็หุงตามปกติได้เลยค่ะ นี่คือข้าวที่หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะมีความแฉะนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ถึงกับแฉะมากนะคะแค่เลยต้องบอกก่อนนะว่าข้าวเนี่ยถ้าแฉะมากมันจะสามารถแก้ไม่ได้นะคะต้องเอาไปทำข้าวต้มหรือว่าเอาไปผัดค่ะแต่ถ้าแฉะขนาดนี้สามารถแก้ได้ค่ะวิธีการแก้เลยนะคะเคล็ดลับที่1เราจะต้องเปิดฝาหม้อทิ้งไว้ให้น้ำระเหยออก15นาที เมื่อครบ15นาทีแล้วนะคะก็ขนมปังแผ่นค่ะที่เรากินกันตามปกติทั่วไปนะคะขนมปังจะไปช่วยดูดน้ำที่อยู่ในเม็ดข้าวทำให้ข้าวแฉะได้ช่วยแก้ปัญหาได้เยอะเลยค่ะ ใส่ขนมปังลงไปนะคะสักประมาณ 4-5 แผ่นค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการปิดหม้อค่ะแล้วก็กดหุงตามปกติอีก1ครั้งนะคะรอให้ข้าวเด้งค่ะ ค่ะเมื่อข้าวเด้งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะมาเปิดหม้อดูกันนะคะขนมปังที่เราใส่ไปเนี่ยเขาจะมีความแฉะมีความหนักๆนิดนึงนะเพราะว่าขนมปังเนี่ยมันไปดูดน้ำที่อยู่ในเม็ดข้าวนะคะเห็นไหมคะข้าวบางเม็ดที่มันแฉะมากมันก็จะติดขนมปังขึ้นมา วิธีนี้นะคะช่วยได้เยอะเลยเดี๋ยวแค่เลจะตักให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยมันแฉะมากเห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราหุงอีกรอบหนึ่งโดยที่ใส่ขนมปังลงไปข้าวก็ถือว่าดีขึ้นมาจากเมื่อสักครู่เยอะเลยนะไม่แฉะเหมือนเมื่อสักครู่ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าขนมปังเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ข้าวกลับมาแข็งเหมือนที่เราหุงกินปกติแต่ขนมปังจะช่วยลดความแฉะลดความชื้นในข้าวได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับการแก้ข้าวแฉะง่ายๆถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ